สวัสดีค่ะ
ครับ
เห็นมองอยู่ตั้งนาน ไม่เข้ามาทักสักที ต้องให้ฉันเดินเข้ามาหาก่อน
พอดี ไม่ค่อยชอบเข้าหาใครก่อนนะครับ มันไม่คูล มาที่นี่บ่อยเหรอครับ
แต่ก่อนก็บ่อยค่ะ แต่ว่าหลังๆมาไม่ค่อยได้มาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฉันเพิ่งมีแฟน
เอ้า แล้ว คืนนี้มาทำไมอ่ะ เครียดงานเหรอครับ หรือว่าเพิ่งทะเลาะกับแฟนมา
มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น ฉันแค่กำลังสงสัยอยู่ว่า คนอย่างฉันเนี่ย เหมาะกับการมีแฟนจริงๆหรือเปล่า
ทุกคนมันก็อยากมีแฟนกันทั้งนั้นแหละ เว้นแต่ว่า คนที่อยู่ด้วยตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้
พูดเหมือนรู้จักฉันดีเนาะ
ก็ ตอนนี้ผมกำลังอาจจะเป็นเหมือนคุณอยู่ มั้ง
แบบนี้พวกเราควรทำยังไงกันต่อดีอะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ ก็อยู่แบบนี้ไปนั่นแหละ อยู่ไปจนกว่า จะเจอคนที่ใช่ครับ
แบบนี้มันไม่เห็นแก่ตัว
โหคุณ คนเราอะนะ ใครๆเขาก็รักตัวเองเห็นแก่ตัวเองกันทั้งนั้นแหละ เฮ้ยคุณ อย่าคิดมากดิ มันเป็นเรื่องของอนาคตอะ ผมว่า ตอนนี้คุณมาโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อนดีกว่านะ
นั่นสิ
ครับ ชนแก้ว
ชนแก้ว
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้